ขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิง ก็คงต้องคู่กันกับเจ้าชาย อสูรกาย จั่งเฮาคงบ่มีหวัง ถ้าเว้าเรื่องหัวใจ ฮักที่มีให้บ่แพ้ไผคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝัน ที่ฮักเขาจนเบิดใจ ปีศาจร้ายก็มีหัวใจฮักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถาม ว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังจึงแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม้องใด อสูรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าบังดีๆมันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มี เด้อน้ำตา